สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมหมอบิ๊กครั้งนึงนะครับในไลฟ์สาระของ ที เค Clinic นะครับหลายๆคนเนี่ยคงเคยที่จะอยากหาวิธีมาดูแลผิวให้ขาวกระจ่างใสใช่ไหมครับระหว่างที่ต้องอยู่ที่บ้านนะครับนอกเหนือจากการมาทำทรีทเมนต์หรือว่าการมาดูแลผิวพรรณที่คลินิกนะครับวันนี้เนี่ยหมอมีวิธีทำให้ผิวขาวใสง่ายๆเลยที่บ้านมาฝากกันถึงหกวิธีด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีแรกนะคะเป็นการปกป้องผิวจากแสงแดดนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีเบสิกอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนั่นคือการทาครีมกันแดดนะครับการกางร่มใส่หมวกเวลาที่เราต้องออกแดดจัดหรือว่าการใช้แว่นกันแดดอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการป้องกันแสงแดดได้นะคะเพราะว่าแว่นกันแดดเนี่ยหลายๆคนมองข้ามไปจริงในแว่นกันแดดเนี่ยมันจะสามารถป้องกันผิวหนังรอบดวงตาเราเนี่ยไม่ถูกแสงแดดแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอยบริเวณรอบดวงตาได้ด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีเลยนั่นคือว่ามีนวัตกรรมตัวหนึ่งนั่นคือ Fern Block นะคะเป็นสารสกัดจากใบเฟิร์นตัวนี้เนี่ยมันจะพิเศษมากๆกว่าแค่ครีมกันแดดธรรมดาทั่วไปตรงที่ว่ามันปกป้องถึงระดับ ดี เอ็น เอ ของเซลล์ผิวหนังไม่ให้ถูกทำลายจากรังสี ยู วี ในแสงแดดเลยทีเดียวนะคะพอ ดี เอ็น เอ ของเราถูกปกป้องแล้วเนี่ยเซลล์ผิวหนังของเราก็จะไม่แก่ไม่เหี่ยวง่ายนั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยมีทั้งรูปแบบการทาแล้วก็การรับประทานนะคะสำหรับรูปแบบทาก็จะมีทั้งตัวที่ใช้ทาลำตัวนะคะตัวนี้เป็น Heliocare Advanced Spray เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะเป็นสเปรย์ที่พ่นไปบนผิวหนังของเราแบบนี้เลย ง่ายๆนะคะ มาถึงตัวที่ทาใบหน้าของเราบ้างดีกว่านะคะก็จะมีทั้งสองตัวนี้เป็น Heliocare Gel Oil Free แล้วก็ Heliocare แบบ Fluid Cream นะคะถ้าเป็น Gel Oil Free เหมาะสำหรับคน ผิวมันแล้วก็ Fluid Cream เหมาะสำหรับคนผิวแห้งนั่นเองนะคะถ้าเป็นรูปแบบการรับประทานเนี่ยก็จะเป็น Heliocare สามร้อยหกสิบ ตัวนี้แล้วก็ Heliocare Purewhite นะคะถ้าเป็นสามร้อยหกสิบเนี่ยจะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดนะครับสามารถกินซ้ำได้ทุกหกชั่วโมงและถ้าเป็นตัว Purewhite เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผิวขาวขึ้นด้วยนอกจากแค่ปกป้องผิวจากแสงแดดอย่างเดียวนะคะสองตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าสามารถใช้กินร่วมกันกับการรักษาฝ้าโดยใช้ยาได้ด้วยนะคะแต่ตัวนี้พิเศษตรงที่กินได้ตลอดเลยเพราะไม่มีการสะสมเป็นสารสกัดจากสมุนไพรนั่นเองนะคะ สำหรับวิธีที่สองนั่นคือการกินวิตามินซีนะคะเพราะวิตามินซีเนี่ยช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้เซลล์ผิวหนังของเราแข็งแรงนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวหรือเมลานินที่ทำให้ผิวเราหมองคล้ำนั่นเองนะคะอ้างอิงจากงานวิจัยตามนี้เลยนะคะ สำหรับวิตามินซีที่หมอแนะนำแล้วก็มีจัดจำหน่ายที่ ที เค Clinic ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น Color Food วิตามินซี ตัวนี้เนี่ยเป็นซองฉีกแล้วก็กินได้เลยไม่ต้องผสมกับน้ำนะคะ ซองหนึ่งมี ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ สามารถกินได้วันละสองซอง อาจจะกินหลังอาหารเช้าเที่ยงหรือว่าหลังอาหารเช้าเย็นก็ได้นะคะ วิธีที่สามนะคะคือหลีกเลี่ยงแสงแดดตอนแดดจัดนะคะ ซึ่งจะมีช่วงเวลาบอกไว้หลายตำรามากๆนะคะ บางตำราก็บอกว่า เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม บางตำราก็บอกว่า เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสอง หลากหลายมากเลย ถ้าเกิดว่าเราไป search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าเป็นตัวหมอ หมอเอาที่เวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบหกนาฬิกาหรือบ่ายสี่โมงเย็นนั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าจำเป็นจะต้องโดนแดดในช่วงเวลาดังกล่าวถามว่าโดนได้ไหม คือโดนได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันอย่างที่หมอบอกไปแล้วในข้อหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทาครีมกันแดด กางร่มใส่หมวก ใส่แว่นกันแดดนะคะ หรือบางทีถ้าเราหลีกเลี่ยงโดยการทำกิจกรรมในร่มแทนกิจกรรมกลางแจ้ง ก็สามารถเป็นวิธีหนึ่งที่เลือกใช้ได้นะคะ สมมุติว่าหมอเนี่ยอยากจะออกกำลังกายเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาหรือบ่ายโมงเนี่ย ซึ่งแดดแรงมากนะคะ หมอก็จะเลือกกิจกรรมที่ทำในร่มได้ อย่างเช่นยกเวท วิดพื้น หรือว่าเดินขึ้นลงบันไดแล้วก็จับเวลาเป็นการทำ cardio ในร่มได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ ลองเลือกดูนะคะว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าเลือกสิ่งที่เราถนัดหรือว่าชอบได้ตอนช่วงเวลาไหนนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ทานอาหารที่มีคอลลาเจนและวิตามินซีสูงนะคะ อาหารที่มีคอลลาเจนสูงได้แก่ปลาไข่ถั่ว แครอท อะโวคาโด ผักใบเขียวนะคะ ส่วนอาหารที่มีวิตามินซีสูงก็ได้แก่ ส้ม ฝรั่ง มะละกอ สตรอเบอรี่ นั่นเองนะคะ ลองเลือกเอาว่าเราสามารถที่จะหาทานได้ง่ายหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบกินจริงๆก็ทานอาหารเสริมเอา ก็ย่อมได้เหมือนกันนะคะ ข้อที่ห้านะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่างน้อยสัก แปด ชั่วโมงก็ได้นะคะ เพราะการพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยจะทำให้เซลล์ผิวหนังของเราเนี่ยได้รับการพักผ่อนไปด้วยนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยสมองของเราก็จะปลอดโปร่ง คิดอะไรออกหัวไวขึ้นหัวแล่นขึ้นนะคะ คนที่พักผ่อนน้อยจะสังเกตได้เลยว่าวันนั้นของคุณเนี่ยจะรู้สึกว่าผิวแห้งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่านอนพักผ่อนน้อยติดต่อกันหลายๆวันจะรู้สึกว่าเออผิวเราดูหมองคล้ำขึ้นนะคะ แล้วแถมดวงตาของเราเนี่ยยังดูคล้ำด้วยนั่นเองนะคะ วิธีที่หกนะครับ หลีกเลี่ยงความเครียดนะครับ เพราะความเครียดเนี่ยทำให้เซลล์ผิวหนังของเราผลิตเมลานินมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความหมองคล้ำของเซลล์ผิวหนังของเรานั่นเองนะครับ วิธีการหลีกเลี่ยงความเครียดง่ายๆเลย คือถ้าเรารู้สึกเครียดเนี่ยให้หากิจกรรมที่ชอบ หรือว่าเราทำแล้วรู้สึกผ่อนคลายทำขึ้นมา อย่างบางคนอาจจะฟังเพลง ร้องเพลง ดูหนังนะครับ นั่งสมาธิแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนต้องการคำแนะนำคำปรึกษา แล้วก็ไม่รู้จะปรึกษาใครก็สามารถ search ใน Facebook หรือว่า YouTube โดยใช้ keyword ว่าให้กำลังใจ แก้เครียด หรืออะไรทำนองนี้นะครับ คุณก็จะเจอว่ามีคนที่พูดคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการคลายความเครียด คำแนะนำเรื่องของการให้กำลังใจนะครับ พอเราฟังคำแนะนำจากคนอื่นเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็เห็นทางออกของปัญหาหลายๆอย่างได้มากยิ่งขึ้น พอจิตใจของเราแจ่มใสขึ้นมานะครับ ผิวหนังของเราเนี่ยก็จะไม่ดูล้า ไม่ดูหมองคล้ำนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ หก วิธีง่ายๆนะครับ ที่ช่วยให้คุณผิวขาวทำได้เองที่บ้านนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามเอาไว้ได้เลยนะครับ หรือบางคนเขินอายเหมือนเดิมนะครับ หมอก็มีเพจ Facebook ของคลินิก หรือว่า ไลน์ ของคลินิกนะครับ สามารถที่จะส่งข้อความเข้ามาถามทางแอดมินกันได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หมอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ